มาเราจะพาไปดูคนตกปลากัน ขั้นล้าง fishing ขั้นล้าง fishing ปะ ดิฉัน ไปดูคนตกปลากันค่ะ ไม่รู้ว่า เขาตกปลาหรือทำอะไรเนาะติตีติดเต่านะคนเนี้ย เห็นเขาแบบจอดรถแบบว่า เหมือนกับกางเต็นท์มาปิกนิกอะไรประมาณนี้ ออกกำลังกายยามเย็น เดี๋ยวก็พาลูกไปเรียน หน่อไม้ยังไม่ได้หานะคะ เดี๋ยวรอให้ เพื่อนเขาหาแล้วกันนู่นไงเขาตกปลานะคะ นี่ได้บรรยากาศดีมาก ตกปลากันค่ะตอนเย็นๆเนาะ ไม่รู้เขาตะโกนคุยอะไรกัน ไม่รู้จักกันนะ แต่เขาเห็นแบบมีเด็กเนี่ยเขาก็เลยตะโกน <laughs> ลูกชาย เตรียมนะลูก สโลอีเตียน เรียกหากันค่ะเด็กน้อย อ๋อ นี่ไงเขาวางเบ็ดเอาไว้ตรงนี้นะคะ เราไม่มีขาตั้งกล้องไม่ใช่ ไม่มีไม้กันสั่น เวลาเดินมันก็จะโยกเยกนะคะ ก็ มองมองดูดูไปแล้วกันค่ะ <laughs> ชีวิตแม่ลูกอ่อนก็แบบนี้แหละค่ะ โอเค หันเฮาหันสวง เขาก่อนก็เอาปลาดุกมาปล่อยที่นี่นะคะ ก็จะหาปลามาปล่อย
Mami where just now.
ซื้อล่าโยริสเนาะ ติตีเย้านี่เป้าแล้ว <laughs> เยี่ยมเยี่ยม มันไม่จบวิดีโอเยี่ยมเยี่ยมเอาอีเซ
Yeah.
เดี๋ยวมันมีเสียงเด็กเข้ามาในวิดีโอเนาะ <laughs> เด็กเขาดีอกดีใจ เขามีเบ็ดหลายขั้นนะดูสิ บรรยากาศดีนะ อากาศเย็นๆ เราตกปลาไม่เป็นไง จริงก็อยากจะตก อ๋อ มีเด็กอยู่ในรถอีกหนึ่งคนนะคะ ไม่รู้ว่าเขามีแม่อยู่ด้วยหรือเปล่า น่าจะมีเนาะ เนี่ยค่ะ ก็วันหยุดเนาะ บางทีอ่ะ พาเด็กๆไปเดินห้างมันก็เปลืองเงิน มาเดินแบบนี้เนาะ ก็จะ ทางนู้นก็มีคนตกปลานะคะ ตรงนู้นมุมนู้นก็มีนะ ข้างในอ่ะ เขาแบบอยู่ทุกซอกทุกมุมของสระน้ำนะคะ บางวันก็เยอะ บางวันก็น้อยนะคะ แล้วแต่ yes
Time I come back to Bangkok fishing.
โอเค โอเค can โอเค can ลูกสาวอยากตกปลา ที่นี่ก็มีหอย มีหอยแล้วก็มีหอยกาบด้วย โอเคนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ